ากไปดูเลยฮะอำเภอวังเจ้าอีสานทั้งนั้น จังหวัดสระแก้วปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดสุรินทร์ย้ายไปอยู่ทั้งนั้นเลย นี่คนรู้จริง นะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าคนอีสานไม่เตือน นะฮะ นี่เห็นไหมเวลามึงดูถูกคนเสร็จใช่ไหมครับ เวลาคุณไปเหยียดคนเสร็จ เวลาเขาเหยียดคุณกลับคุณ คุณอาจจะหัวเราะก็ก็เรื่องของฮีแตด for you นะครับ เรื่องของคุณ เพราะว่าคุณไม่มีสามัญสำนึกอยู่แล้ว พวกนี้มันมีสามัญสำนึกกับพวกไร้การศึกษาพวก ขี่กระตึกแปรขี่กระดึนแก้วขี่ยังเงีย นะครับผม กูอย่างกูศูนย์อยู่กูไล่สวนอีกมือนึงกูอย่างกูศูนย์อยู่นี่ เออนะครับ ตอนนี้กูก็เริ่มศูนย์อยู่แล้ว
ขี้ยังเหี่ยขี้ยังอันเกาะในเพดานมันคือขี้ยังเหี่ย
นะครับผม ขี่ยังเงียคืออันที่มันเกาะอยู่ในเพดานน่ะ เออ ขี่กระลึนแก้วพวกนี้นะครับ เออ ไอ้ชีบายนี่มึงเห็นคนอีสานพูดเกาหลีไหมไอ้ชิกเกียยันมาแปลว่าหมาสีแม่มึง นี่ภาษาเกาหลีเลยนี่มึงพูดไม่ได้ดิงงเลยสัตว์งงเลยกำลังดูงงเลย กูก็งงเหมือนกัน อืม นะครับอาสวัสดีทักทายครับหนึ่งหมื่นห้าพันคน เพราะฉะนั้นมื้อนี้เขาต้องมาปกป้องนะครับ เราต้องลุกออกมาปกป้องในฐานะที่เราเป็นคนอีสานเป็นลูกหลานคนอีสานกรีดเลือดเนื้อเชื้อไขออกมา แดงสิครับผมโอ้โหเลือดเนื้อไม่ได้บ่งบอกถึงเป็นคนชาติไหนนะครับ มันเป็นเลือดสีแดง นะครับ แต่เลือดของอีสานลูกหลานคนคนอีสานเขามีคนเขาเป็นคนมีน้ำใจ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำขี้สีดไม่ได้ ภาคอีสานนี่เป็นภาคที่ ภาคที่มีน้ำใจมากที่สุด มึงยางไปบ้านนี่เขาเอินกินเขามึงยางไปบ้านนั่นเขาเอินกินเขาดีนะครับ ที่มันออกมาวิจารณ์คนอีสานเพราะมันทำให้คนอีสานรักกันมากขึ้น